สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะ วันนี้ ก็ยังอยู่ในอยุธยานะคะ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะมีโบราณสถานเยอะแยะนะคะ แล้วก็ มีที่เล่าลืออีกที่หนึ่งก็คือ ประตูวัง นะคะ ที่อยุธยามีพระราชวังจันทร์เกษม นะคะ สมัยก่อนเนาะ ก็จะมีประตูหลายด้าน จะมีประตูวังหลายด้าน แล้วก็ แต่ละด้านแต่ละมุมก็จะมีโดมที่ เหมือนกับ สมัยก่อนก็จะต้องมีแบบเวรยามนะคะมี ป้อมกลมๆสร้างสูงขึ้นไปทุกวันนี้ยังมีอยู่นะคะถ้าใครได้ไป ตลาด หน้าวังนะคะไปหน้าวังไปตลาดโบเบ้นะคะเข้าซอยโรงเรียนอยสนะคะก็จะมองเข้าไปข้างในก็จะมีโดมเนาะมีโดมแล้วก็มีซุ้มอยู่ สมัยก่อนเนี้ยก็จะมีประตูแบบด้านสี่ด้านเลยเนาะเพราะว่าวังเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะมีประตูสี่ด้านเลยเนาะ ก็จะมีทั้งหน้าวังหลังวัง ปีกซ้ายปีกขวานะคะ สิ่งที่หลอนแล้วก็ที่เล่าลือกันมาก็คือ ตรงนี้สมัยก่อนเขาจะเรียกว่าหอส่องกล้องนะคะหอส่องกล้อง หมายถึงว่า เวลาใครเข้าเวรยามใช่ไหมคะ อยุธยาก็จะมีแบบข้าศึกเนาะก็จะมีเกิดสงครามบ่อยแล้วก็สู้รบกัน ก็จะมีเวรยามขึ้นไปคอยส่องกล้องลงมาดูว่ามีข้าศึกเข้ามาไหมมีในตัวเมือง เพราะว่ารอบเขตพระราชฐานเนี่ย ปลอดภัยไหมหรืออะไรไหมประมาณนั้นเนาะ ตรงเนี้ยพี่อ้อยอยู่ตรงนั้นนะพี่อ้อยเป็นคนอยุธยาแล้วเชื่อไหมพี่อ้อยเคยเข้าไปใน พระราชวังจันทร์เกษมแค่2 ครั้ง คือเราผ่าน เราขายของอยู่ข้างหน้า แต่ไม่เคยเข้าไปข้างใน จนกระทั่งแบบมีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะ ก็มีรู้จักกับพี่คนหนึ่งเนาะเขาก็บอกว่าข้างในดอกไม้สวยเข้าไปถ่ายรูป กันไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยคือเขาชวนเข้าไปถ่ายรูปแล้วก็ สมัยก่อนเนอะเรายังแบบเด็กเด็กรุ่นอายุ15 16แล้วไปเราก็ไปถ่ายรูปกับพี่เขา คือข้างในอ่ะ ก็จะเหมือนกับ พระราชวังที่หลายๆคนเคยเข้าไปเหมือนกับเข้าไปไหว้เสด็จ ไหว้ พ่อร.9นะคะ หลายๆคนก็จะรู้ว่าข้างในเขตพระราชฐานน่ะก็จะเป็นห้องที่ไม่กว้างเพราะว่า ก็เหมือนกับเราเคยไปเดินตามเมืองโบราณตามเมืองโบราณอะไรประมาณนั้นน่ะ ก็จะมีแค่ห้องเล็กๆห้องเล็กๆห้องเล็กๆแบบนั้นหมดเลย แล้วข้างในก็จะเป็นที่ทำงาน ในวังตอนณปัจจุบันเนี้ยก็ยังเป็นที่ทำงานแต่ไม่แน่ใจว่า เขาได้ย้ายออกมาหรือยังเนาะ เขาบอกว่าเขาเข้าไปทำงานเขาก็จะอยู่ แต่โซนที่เขาทำงานเขาก็ไม่ได้เดินไปไหนเลย เพราะว่าข้างในอ่ะ ก็มีอะไรที่แบบแปลกๆหลายๆคนที่พี่ๆที่เขาอยู่ที่ตรงนั้นเนาะเขาเคยพูดถึง แต่เขาก็ไม่กล้าพูดอะไรมากเพราะว่าเขาทำงานอยู่ข้างใน ว่าบางทีอ่ะมันเป็นการที่แบบไม่ควรไม่ถูกไม่ควรหรืออะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยพูดแต่เราเข้าไปสัมผัสได้ แล้วที่ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ตรงนั้นน่ะ จะมี ประตู ที่พี่อ้อยว่าเนาะด้านหน้าทางเข้าด้านหลังทางออกอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็มีปีกซ้ายปีกขวา ปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยก็คือจะปิดตาย แล้วก็ทั้งสองด้านก็จะมีคน กราบไหว้ แต่ ต่างกัน เพราะว่าคนจะไหว้ทาง ถ้าอย่างพี่อ้อยถ้าเดินเข้าไปเนี่ย ตรงซอยเข้าโรงเรียนอยส.จะมีทางสองทางเนาะก็จะมีทางวัด ทางเข้าวัดศรีนาถ กับมีทางเข้าโรงเรียน ประตูที่อยู่ตรงทางเข้าโรงเรียน เป็นประตูที่ เฮี้ยนที่สุด เพราะมีคนเคยเจอ นะคะมีคนเคยเจอแล้วหลายๆคน เข้าไปไหว้เข้าไป ขอ เข้าไปบนบานศาลกล่าวอะไรมักจะได้ ซึ่งตรงนั้นพี่อ้อยไปขายของอยู่ตรงหน้าวังใช่ไหม เพราะว่าจะเป็นตลาด ทุกแต่สมัยก่อนเขาเรียกตลาดท่าเรือแดง แล้วเดี๋ยวนี้เขาเรียกตลาดโบเบ้เนาะ เขาจะเรียกตลาดโบเบ้หรือตลาดหน้าวังกลายเป็นตลาดพระไปแล้วเนาะจะมีร้านอาหารเหลือไม่เท่าไหร่แต่สมัยก่อนตรงนั้นอ่ะจะเป็นร้านอาหารหมดเลยนะคะเป็นร้านอาหารหมดเลยเพราะพี่อ้อยจะขายอยู่ตรงนั้นที่พี่อ้อยทำคลิปไปว่าตรงนั้นเตี่ยพี่อ้อยมีแผงอยู่5แผง 4-5 แผงอยู่ตรงนั้น พอเรา ขายของเสร็จแล้วทุกเย็นพี่อ้อยจะต้อง ไปไหว้ แต่จริงๆแล้วอ่ะพี่อ้อยไม่รู้เรื่องหรอกคนที่ไปไหว้ก็คือพี่สาว พี่สาวจะไปไหว้ประจำพอพี่อ้อยไปเริ่มออกไปขายเขาก็จะพาพี่อ้อยไปไหว้ คือทุกเย็นอ่ะพอเราค้าขายเสร็จเก็บร้านเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยล้างไม้ล้างมือเสร็จก็จะเดินเข้าไปไหว้พระ ก็จะไปไหว้ ตรงประตู ด้านทางเข้าโรงเรียนอยส.นะคะ โรงเรียนอยสหรือโรงเรียนอยุธยา นะคะนุสรณ์อยุธยา นุสรณ์เนาะ พี่อ้อยเรียกอยสจนติดปาก ที่อยุธยาจะมีอยวกับอยส เสร็จแล้วพอเข้าไปไหว้เสร็จ เราก็ ดูเนาะยืนดู ก็น่ากลัว ก็เลยถามพี่สาว ขากลับมาก็ถามพี่สาวว่า ตรงนี้คืออะไร อะไรยังไงอย่างเงี้ยเนาะพี่สาวก็เล่าให้ฟัง พอพี่สาวเล่าให้ฟังก็บอกว่ามีคนเคยเห็น เขาบอกว่าเป็นนายทวาร นายทวารเนี่ยหมายถึงว่าคนเฝ้าประตู นะคะ คนสมัยก่อนจะนุ่งโจงกระเบนเนาะนุ่งโจงกระเบนแล้วก็ ไม่ใส่เสื้อ จะถือ ถ้าเราจะเรียกเราจะเรียกว่าหอก ยืนถืออย่างเงี้ย เขาบอกว่ามีคนเคยเห็น แล้วเชื่อไหมว่าถ้าพี่อ้อยนะถ้าสมมติว่าถ้ามืด เพราะว่าบ้านพี่อ้อยอ่ะจะมีทางลัดออกได้หลายทางจะออกทางโน้นก็ได้ทางนี้ก็ได้ทางปากทาง ตรง ตลาดหัวรอก็ได้ออกทางหลังวัดเสนาทออกทางหลังวัดปราสาทคือออกได้หลายทางมากทางบ้านพี่อ้อยเนี่ยคือจะมีทางลัดออกหลายทางแต่ถ้าทางโรงเรียน อยุธยานุสรณ์เนี่ยพี่อ้อยจะไม่ออก ตอนกลางคืนคือกลัว เพราะว่าถ้าพี่สาวยืนยันว่ามีคนเคยเห็นนะเราก็ต้องกลัวเนาะ เสร็จแล้วพอเราไหว้ตรงนี้เสร็จใช่ไหม พออีกวันนึงอะเรากลับ เราไม่ได้กลับทางนี้เรากลับขับรถเข้าทางอีกด้านหนึ่ง แล้วพี่อ้อยก็เลยอ้าวแล้วตรงนี้ก็มี เขาบอก ก็มีเหมือนกัน แต่ทางนี้คนไม่ค่อยขึ้น ก็คนจะส่วนใหญ่จะไปไหว้ทางนู้นมากกว่า อะไรประมาณนั้นนะ ก็เหมือนกับจริงๆเนาะก็เหมือนกับอะไรนะ ที่เขาจะเรียก ทางด้านไหนใหญ่สุด ขวา ถ้าหันหน้าออกทางหน้าวังด้านที่พี่อ้อยไปไหว้เนี่ยเจ้าพ่อหอส่องกล้องเนี่ยก็คือด้านขวา อีกด้านหนึ่งก็คือด้านซ้าย แต่สองด้าน ก็จะมีคนเห็นเหมือนกันแต่จะแตกต่างกันไป นะคะถ้าเป็นคนที่อยุธยาจริงๆและเป็นคนแถวนั้นจริงๆสมัยก่อนนี่เขาก็จะต้องรู้เนาะว่า ตรงเนี้ยมีจริงๆแล้วทุกคนที่ไปค้าขายตรงเนี้ยจะต้องเข้าไปไหว้ตรงนี้ทุกวัน นะคะเพราะเราไปทำมาค้าขายอยู่ข้างหน้าท่านเนาะ ไปเหมือนกับพึ่งพาสถานที่ตรงนั้นเพราะที่ตรงนั้นน่ะ ก็ เป็นในเขตของพระราชฐานเหมือนกันเพราะอยู่ทางด้านหน้าเลยแต่ตอนหลังเนี่ยทาง ก็เป็นที่ของเทศบาลไปแล้วเนาะ เป็นเทศบาลไปละ ความเฮี้ยนความ น่ากลัวทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่า อาจจะเบาบางลงไปเนื่องด้วยเด็กสมัยใหม่ไม่เชื่อในเรื่องที่เป็นเรื่องลี้ลับหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางคนเชื่อแต่บางคนลาม หน้าที่นี้ก็คือแบบ โวยวายใส่มั่งเอานู่นเอานี่ไปเคลี้ยงไปปาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เจอเนาะเขาก็เจอกัน ก็ หลายๆคน เจอมานะคะ ถ้าทุกวันนี้นะคะถ้าใครได้ไปตลาดพระหน้าวังจันทร์เกษมเนาะ มองเข้าไปตรงด้าน ทางโรงเรียนทางเข้าโรงเรียนนะ ข้างในนะคะจะมีโดมนะคะโดมที่เป็นหอส่องกล้องเนาะเข้าไปเดินเข้าไปเที่ยวก็ได้ค่ะ เดินเข้าไปเที่ยวก็ได้เดินเข้าไปดูก็ได้เนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าเพราะพี่อ้อยก็ไม่ได้เข้าไปหลายปีแล้วตรงนั้นนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้กันนะคะแล้วก็ รอพี่อ้อยเนาะรอพี่อ้อยหลังผ่าตัดมาแล้วตาพี่อ้อยดีขึ้นแล้วพี่อ้อยจะกลับมาตอบคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะขอบคุณค่ะ